สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสค่ะ วันนี้วันที่ 13 เมษายนก็เป็นวันปีใหม่ไทยสงกรานต์บ้านเรานี่เองก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ นอกจากนั้นวันนี้ก็ยังเป็นวันเกิดเอเดนด้วยค่ะ วันเกิดตัวเล็กของหญิงนี่เอง เขาเกิดวันปีใหม่พอดีแล้วก็ เกิดวันสงกรานต์พอดี โดยปกติทุกปีช่วงเช้าเราจะไปวัดกัน แต่ปีนี้เราไปไม่ได้ เพราะว่าวัดไทยนี้อยู่ห่างจากบ้านเราประมาณ 30 กิโลก็เกินที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ เราก็จะไม่ไป แล้วก็จะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ แล้วตอนบ่ายเราก็อาจจะจัดปาร์ตี้เล็กๆ เป่าเค้กกัน ฉลองวันเกิดเล็กๆ ตามอัตภาพในครอบครัวนะคะ จริงๆวันนี้เนี่ย ถ้าไม่มีอะไรมาแทรกแซงต่างๆนานาเนี่ย หญิงต้องอยู่ที่ไทยนะหญิงต้องได้กลับไทย เพราะว่าซื้อตั๋วไว้แล้ว แต่ทุกอย่างก็ถูกแคนเซิลด้วยสถานการณ์อย่างที่บอกอะค่ะ แต่หญิงเชื่อว่าไม่ใช่หญิงคนเดียวหรอกที่ว่ามีความรู้สึกแบบนี้ ที่ฝรั่งเศสเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์บ้านเราเนี่ย ตั๋วเครื่องบินจะแพงมาก แล้วก็จะแน่นจะเต็มหมด แต่หญิงเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องโดนแคนเซิล หลายๆคนก็ต้องยกเลิกไฟล์บินด้วยเหตุผลต่างๆนานา แต่อย่างหนึ่งที่ มันอยู่ในใจลึกๆเราเสมอก็คือความคิดถึง เราอะคิดถึงบ้าน เราคิดถึง ประเทศไทย อยากกลับบ้าน แต่เราต้องเข้าใจในสถานการณ์ แต่เราต้องอยู่ให้ได้ในสถานการณ์แบบนี้ หญิงคิดว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนกัน ไม่ใช่คนไทยในฝรั่งเศส ไม่ใช่คนไทยในต่างชาตินะแต่ว่าเป็นแม้กระทั่งคนไทยที่อยู่เมืองไทยเองในการที่เราจะกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด ทุกอย่างมันมีเงื่อนไขขึ้นมาหมดเลยค่ะ ความคิดถึงของเราเราเก็บไว้ก่อน เราเก็บไว้ให้ลึกสุดใจเลย ถ้าเกิดว่าวันไหนเรามีโอกาสได้ไป วันนั้นก็จะแบบ จะไปกอดแรงๆ จะไปหอมแรงๆเลยให้มันสมกับความคิดถึง ตอนนี้เราก็ต้องสะกดจิตตัวเองไว้ก่อนว่า ไม่เป็นไร เรารอได้ ไม่เป็นไร เรารอได้ เราก็ ช่วยสะกดจิตกันไป ช่วยดูแลกันไป เราต้องมีความสุข พ่อแม่เราครอบครัวเราก็ถึงจะไม่เป็นห่วง ของขวัญของเอเดน ปีนี้ก็ จะแตกต่างจากทุกปีอีกแล้ว ก็คือเราจะสั่งทุกอย่างทางอินเทอร์เน็ต ของตกแต่งก็วันเกิดก็ต้องสั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ต ของขวัญก็สั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เราต้องไปดูกันว่าเขาจะชอบของขวัญของแม่ไหม เขาดูว่าจะถูกใจหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน
ความสุขนะลูกขอให้เอเดนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เป็นเด็กดีนะ
Rien dire, Maintenant, c'est à nous.
เมนูวันนี้จะเป็นเมนูของโปรดเอเดนทั้งนั้นเลย ข้าวเหนียวไก่ย่าง ข้าวเหนียวหมูย่างมาดูใกล้ๆตรงนี้ ข้าวเหนียวหมูย่าง ข้าวเหนียวอกไก่ แล้วก็ข้าวเหนียวเครื่องในย่าง จะมีแต่ของชอบๆ มาดูข้าวเหนียวใกล้สุกแล้ว ตามมาตามมา จับตาดูดีๆนะคะ 1 2 ว้าว ของโปรดเขาล่ะ
Joyeux anniversaire, Eden.
โอ้
Joyeux anniversaire, Eden. Joyeux anniversaire, Eden.
เอเดนไม่ร้องเพลงเหรอ
Un vœu et tu souffles.
โอ้เอเดอว่าโอ้ โอ้ โอ้ไม่ต้องช่วย
บราโว
Ok.
Elle vous fait un ballon. Non, non, c'est pas vrai.
Il y a beaucoup là.
Regarde. Parce qu'il y a l'album aussi.
T'auras une belle collection alors.
สำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราเป่าเค้กแล้วก็แกะของขวัญกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะไปเล่นของขวัญที่เราเพิ่งแกะกันเมื่อกี้นะคะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน สำหรับวันนี้หญิงลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ